สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติร่วมกับภาคีในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย จัดเวทีระดมความคิดเห็นเพื่อกำหนดประเด็นความเสี่ยงสุขภาพของประชาชน จากกรณีมลพิษข้ามพรมแดนแม่น้ำกก แม่น้ำสาย รวกและแม่น้ำโขง เพื่อพัฒนาการสร้างข้อเสนอเชิงโครงสร้าง และเชิงนโยบาย หาทางออกหรือว่าทางเลือกสำคัญ โดยในเวทีภาคประชาชน ภาควิชาการและส่วนราชการร่วมกันประเมินสถานการณ์สารพิษ พร้อมกับข้อเสนอนโยบายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพประชาชนในการใช้น้ำและข้อเสนอในเชิงนโยบายเกี่ยวกับการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ก็คือเหมืองแร่ที่เป็นแหล่งกำเนิดสารพิษในต่างประเทศ ซึ่งจะนำไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบายในระดับพื้นที่ส่วนราชการ และคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
คือการผลักดัน ข้อเสนอเชิงนโยบายเหล่านี้นะครับไปสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสู่องค์กรภาคีที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะระดับพื้นที่นะครับส่วนของท้องถิ่นในพื้นที่หรือส่วนราชการในจังหวัด พื้นที่นั้นนะครับแล้วก็ส่วนที่ผลักดันขึ้นไปก็คือเราจะเสนอต่อคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับเพื่อเสนอแนะ เสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปครับ
ขณะเดียวกันจังหวัดเชียงรายมีการประชุมคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบคุณภาพแม่น้ำกก แม่น้ำสาย แม่น้ำรวก และแม่น้ำโขงจังหวัดเชียงรายครั้งที่ 1 ประจำปี 2569 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน ประเด็นสำคัญก็คือรายงานความคืบหน้าสถานการณ์สารพิษในแม่น้ำกกที่มีแนวโน้มลดลง บางจุดมีค่าไม่เกินมาตรฐานค่ะ ส่วนแม่น้ำสายแม่น้ำรวกยังพบสารพิษเกินค่ามาตรฐานต่อเนื่อง โดยเฉพาะสารหนูเกินค่ามาตรฐานทุกจุด มีการเน้นย้ำประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลกับประชาชน รวมถึงสร้างความเข้าใจในการป้องกันด้วย ขณะเดียวกันสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว ได้นำเสนอแอปพลิเคชันกินปลา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการบริโภคปลา และเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและเรื่องของสารพิษ โดยจะเริ่มที่แม่น้ำกกอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ครับจริงๆเป้าหมายของแอปเนี้ยครับเพื่อสร้างเรียกว่าระบบนิเวศ ในการบริโภคปลาที่ปลอดภัยนะครับโดยใช้วิทยาศาสตร์พลเมืองครับโดยเราอยากให้ ชาวประมงนะครับช่วยในการที่จะคัดเลือกปลาตามข้อมูลวิทยาศาสตร์ล่าสุดนะครับเป็นข้อมูลปลาที่เรียกว่าปลาที่เอามาขายที่ร้านเนี่ยจะเป็นปลาที่จับมาจากแหล่งที่ข้อมูลล่าสุดยืนยันแล้วว่าปลอดภัยเท่านั้นส่วนข้อมูลล่าสุดยืนยันว่าสุ่มเสี่ยงจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยเนี่ยจะส่งมาให้นักวิจัยวิเคราะห์เพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยนะครับและร้านขายปลาเนี่ยก็จะได้ปลาที่ชาวประมงสกรีนมาแล้วว่าปลอดภัยเพราะฉะนั้นแปลว่าประชาชนที่มาซื้อครับ จะมีแต่ปลาที่ปลอดภัยเท่านั้นจากข้อมูลล่าสุดในร้านนั้นที่ได้ฉลากปลาปลอดภัยไปครับมันจะสร้างสถานการณ์ให้เห็นว่าไม่ว่าการปนเปื้อนแม่น้ำจะเป็นยังไงเนี่ยปลาจากร้านนี้จะปลอดภัยแล้วเท่านั้นเพราะว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับทั้งชาวประมงทั้งร้านค้าทั้งนักวิจัยเนี่ยช่วยสกรีนสิ่งที่สุ่มเสี่ยงออกไปให้แล้ว
เกือบปีแล้วนะคะสำหรับปัญหาสารพิษในแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำรวกและแม่น้ำโขงมีการตรวจพบสารพิษครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาส่งผลกระทบกับประชาชนในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่และหลายอำเภอในจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะพื้นที่เกษตรกรรมมากกว่า 130,000 ไร่และน้ำประปาที่ใช้อุปโภคบริโภคซึ่งพบการปนเปื้อนของสารพิษและตอนนี้ค่ะยังหาทางออกไม่ได้โดยเฉพาะการแก้ที่ต้นเหตุจากเหมืองแร่ในประเทศเมียนมา